สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9เป้งครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับแล้วก็ครอบครัวเป้งบอลเต็งทุกคนเลยครับกลับมาเจอกับพี่เป้งบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่เป้งมาพร้อมกับบอลที่คัดมาเน้นๆทั้งหมด8คู่เหมือนเดิมครับพร้อมกับกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับโอเคครับวันนี้วันพฤหัสที่2พฤษภาคม 2567 ครับเริ่มกันตอน 1:30 น.ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีพบกับสเปอร์สครับตอน 2:00 น.ในศึกยูโรปาลีกโรม่าพบกับเลเวอร์คูเซ่นครับมาร์เซยพบกับอาตาลันตาส่วนในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกตอน 2:00 น.เช่นกันครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมเปียกอสครับแล้วก็ฟิออเรนติน่าพบกับคลับบรูซครับส่วนบอลโปแลนด์ครับตอน 3 ทุ่มครับโปคอนพบกับวิลล่าคราครอฟครับส่วนตอน 5 ทุ่มครับในศึกเดนมาร์กดิวิชั่น 1ซอนเดอร์ใจสกี้พบกับเฟเดริเชียส่วนบอล AFC U23 ตอน 4 ทุ่มครึ่งครับทีมชาติอิรัก U23 พบกับทีมชาติอินโดนีเซีย U23 ครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอน 1:30 น.ครับเชลซีพบกับสเปอร์ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านเชลซี 33 นัดชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 11 ประตูได้เสียทำได้ 63 เสียไป 59 มี 48 แต้มอยู่อันดับ 9 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 39.4% ครับส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ 33 นัดชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 9 ประตูได้เสียทำได้ 67 เสียไป 52 มี 60 แต้มอยู่อันดับ 5 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 54.5% ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเชลซีครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 40% นัดล่าสุดเชลซีบุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่ามา2-2 ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 4 ครั้งเกมในบ้านของเชลซี 10 นัดหลังสุดดูดีนะครับชนะไป 6 เสมอ 3 และแพ้เพียงแค่นัดเดียวครับนัดล่าสุดในบ้านของเชลซีเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตัน6-0 ครับส่วนทางฝั่งสเปอร์ 10 นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 1 แพ้ไป 4 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดนะครับสเปอร์เปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลมา2-3 ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งเสียไป 6 ครั้งเกมเยือนของสเปอร์ 8 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 25% ครับแต่นัดล่าสุดนอกบ้านสเปอร์บุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมา0-4 ครับ ผลงานที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดครับเชลซีดูดีกว่า เก็บชัยชนะไปได้ 6 นัด ส่วนทางด้านสเปอร์ชนะ 1 นัด และเสมอกัน 3 นัดครับ นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางด้านเชลซี บุกชนะสเปอร์มา 4-1 ครับ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนลงสนามในวันนี้ครับ เจ้าบ้านเชลซี กุนซือมาริซิโอโปเซติโนครับ นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่ามา 2-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของโรเมโอลาเวีย เลสลี่โอกูชุกวู เอนโซเฟอร์นันเดส แคนนี่ชุกวูอเมกา เวสลีย์โฟฟาน่า ริสเจม มาโลกุสโต และเบนชิเวลนะครับก็เป็นเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บและอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวยกแพ็คเลยครับคาดว่าในวันนี้โปเซติโนจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีนิโคลัสแจ็กสันเอาสตาร์ทยูนาเป้าล่าตะข่าย และจะใช้โนนี่มาดูเอเก้ โคพาเมอร์ และมิไคโดมูดริกเป็น3ประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งสเปอร์ครับกุนซืออังเก้ปอสเตโคกลูในนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลมา2-3 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนทำศึกในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากมาเนอร์โซโลมอนไรอันเซเซนยง เดสตินีอูโดกีและเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะครับเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกและยังไม่หายดีครับคาดว่าในวันนี้ปอสเตโคกลูจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีริชาร์ลิซอนออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตะข่ายและจะใช้เบรนเนนจอห์นสัน เจมส์เมดิสันและซงฮุนมินเป็น3ประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับมาดูราคากันหน่อยนะครับคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านเชลซีเป็นฝ่ายต่ออยู่ปปครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครึ่งควบ4สำหรับคู่นี้นะครับบอกเลยว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้ไม่น่าจะมีใครยอมใครอย่างแน่นอนครับผลงานของทั้ง2ทีมช่วงนี้ก็ออกทะเลกันทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่ตลอด4เกมที่ผ่านมาครับชนะเพียงแค่หนเดียวเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1ครับโดนถลุงแนวรับยับเยินไปถึง9ประตูเลยทีเดียวครับเช่นเดียวกับทางด้านทีมเยือนสเปอร์ครับตลอด4นัดที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับแล้วก็เสียประตูเท่ากับทางฝั่งเจ้าบ้านเลยครับนั่นคือ9ประตูครับแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆแล้วนะครับพี่เป้งมองว่าทางด้านสเปอร์เนี่ยดูมีภาษีมากกว่าทางด้านเชลซีนะครับเพราะว่าในนัดล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลมานะครับพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าพวกเขาเป็นทีมที่กัดไม่ปล่อยเลยจริงๆครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเชลซีเป็นฝ่ายต่ออยู่ปปครับแนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนสเปอร์มีสิทธิ์รับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันครับอยู่ที่ 1-1 ไม่ก็ 2-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ มาดูบอลในศึกยูโรปาลีกตอนตี 2กันบ้างนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโรม่าพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่สนามสตาดิโอลิมปิโกครับมาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านโรม่าชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดโรม่าบุกไปเสมอกับนาโปลีมา2-2 ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งเสียไป 4 ครั้งเกมเหย้าของโรม่า 9 นัดหลังชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 76.7% โดยนัดล่าสุดโรม่าเปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญามา1-3 ครับส่วนทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแชมป์จากบุนเดสลีกาเยอรมนีครับ10 นัดหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครชนะ 7 เสมอ 3 win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเสมอกับสตุตการ์ดมา2-2 ครับการทำเงินเข้าวินไป 3 ครั้งเจ๊าไป 3 และเสียไป 4 ครั้งครับเกมนอกบ้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครชนะ 6 เสมอ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 66.7% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านเลเวอร์คูเซ่นบุกไปเสมอกับดอร์ทมุนด์มา1-1 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 7 นัดหลังสุดครับโรม่าชนะไป 2 นัดนะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะไป 1 นัดและเสมอกัน 4 นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเมื่อปี 2023 เสมอกันด้วยสกอร์0-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านโรม่าจากอิตาลีนัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับคู่แข่งมาแบบสุดมัน2-2 ครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้กุนซือดานิเอเล่เดรอสซี่มีปัญหาการจัดทัพอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานคริสมอลลิงโรเมโลลูกากูที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับปิดท้ายที่เมเมตเชลิกที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับทำให้เกมนี้รัสมุสคริสเตนเซนจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางเลอันโดเปเรเดสแทมมี่อับราฮัมและสเตฟานเอลชาลาวีลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับภายใต้การนำทีมของซาบี้อลอนโซครับพวกเขาปล่อยจอยไปแล้วนะครับเสมอกับคู่แข่งมาถึง 2 นัดเลยทีเดียวครับด้านความพร้อมในวันนี้ต้องลุ้นว่าโจนาธานตากองหลังตัวเก่งจะพร้อมหรือเปล่าครับแต่ตามข่าวเนี่ยน่าจะฟิตทันลงสนามในวันนี้ครับด้านการจัดทัพน่าจะลงเล่นตามระบบ 3-4-2-1 โดยในวันนี้หัวหอกเดนน่าก็จะวางฟอเรียนเวียสลอล่าสกอร์เหมือนเดิมครับเรราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่ออยู่ปปแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งครับพี่เป้งบอกเลยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยเลเวอร์คูเซ่นมาแน่นอนครับเพราะว่าพวกเขาได้เก็บตัวนักเตะเพื่อที่จะลุ้นแชมป์ในศึกยูโรปาลีกนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ2นัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับคู่แข่งมาทั้งหมดครับเพราะว่าพวกเขาได้แชมป์ลีกมาครองแล้วนั่นเองครับจึงมองว่าเกมเยือนในวันนี้ครับน่าจะใช้ผู้เล่นแกนหลักลงเล่นทั้งหมดครับประกอบกับทางเจ้าบ้านโรม่าครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะไม่ว่าจะเป็นกองหลังแล้วก็กองหน้าครับวันนี้น่าจะเปิดบ้านรับมือกับทีมเยือนที่มีภาษีดูดีกว่ายากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ปอปอครับพี่เป้งก็ไม่ลังเลใจเลยที่จะเทใจไปทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะบุกมาชนะโรม่าได้อยู่ที่2-1 ไม่ก็3-1 ครับ ยูโรปาลีกอีก1คู่ตอนตี 2ครับมาร์เซยพบกับอตาลันตาที่สนามเวโลโดรมสเตเดียมครับมาส่องฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมก่อนเลยละกันนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านมาร์เซยครับชนะ3เสมอ2แพ้5 win rate อยู่ที่ 50%นัดล่าสุดมาร์เซยครับเปิดบ้านเอาชนะลองส์มา2-1 ทำเงินไปได้ 3 ครั้งเสียไป 7 ครั้งครับเกมเหย้าของมาร์เซย 10 นัดหลังสุดถือว่าดูดีครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้เพียงแค่ 1 นัด อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปครับมาร์เซยเปิดบ้านเอาชนะลองส์มา2-1 ครับส่วนทางฝั่งอตาลันตาครับ 10 นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 1 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดอตาลันตาเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีมา2-0 ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งและเสียไป 3 ครั้ง เกมเยือนของอตาลันตา 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40%ครับโดยนัดล่าสุดนอกบ้านอตาลันตาบุกไปชนะมอนซามา2-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านมักเซยภายใต้การนำทีมของชองลุยส์กัสเซ่สภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดซามูเอลซิโกกองหลังที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับอย่างไรก็ตามในวันนี้จะพอมีข่าวดีให้ชื่นใจบ้างเพราะว่าจะได้กองหน้าอย่างฟาริสเปมี่บูบายาพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับขณะที่ตัวเจ็บก็มีบิลลาวนาดีแกงแตงแม็กแลงโจนาธานคลาสอับดุลมาโมเมอิเต้และวาลองเตงรุงซีเย่ครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดครับด้านการจัดทัพพวกเขาจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แดนกลางจะวางอิสมาลาซา อามินอาริสและปีแอร์เอเมริกโอปาเปยองคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างฟาริสเปมีบูบายาลงบูในเกมนี้ครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอตาลันตาจากอิตาลีภายใต้การนำทีมของจานเปเอโรกาสเปเรนีครับสภาพทีมความพร้อมในวันนี้จะขาดแนวรับอย่างอิซักไฮที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับขณะที่ตัวเจ็บก็จะเป็นราฟาเอลโตลอยและเอมิลโฮมนะครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในวันนี้ครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-4-2-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางอาเดโมลาลุกมันกับเทิร์นคูฟไมเนอร์นะครับปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างจารุกาสมักกาลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับมาดูราคากันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเปิดมาให้เลือกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งสำหรับคู่นี้เจ้าบ้านอย่างมาร์เซยเนี่ยรอบที่ผ่านมาพวกเขาฝ่าด่านชนะเบนฟิก้าได้ก็ต้องรอลุ้นถึงช่วงดวลจุดโทษกันเลยทีเดียวครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างอาตาลันตาครับก็สามารถเอาชนะยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลมาได้นับว่าเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยทีเดียวครับยอมรับเลยนะครับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยครับโอกาสเสียทุนมีเยอะมากๆเลยครับแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆพี่เป้งบอกเลยนะครับต้องมองไปที่อตาลันตาครับเพราะว่าพวกเขาสามารถเอาชนะยอดทีมอย่างลิเวอร์พูลมาได้บอกเลยนะตอนนี้อตาลันตาไม่กลัวใครอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับ rate ราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วพี่เป้งขอเทใจไปอยู่ทางฝั่งทีมเยือนก็แล้วกันครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางอตาลันตาบุกชนะมาร์เซยอยู่ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-1 ครับ มาดูบอลในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างครับ ตอนตี 2แอสตันวิลล่าพบกับโอลิมเปียกอสที่สนามวิลล่าปาร์คครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับเชลซีมา 2-2 ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้ง เสียไป 5 ครั้งครับ เกมเหย้าของแอสตันวิลล่า 10 นัดหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50%โดยนัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปครับแอสตันวิลล่าเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเชลซีมา 2-2 ครับ ส่วนทางด้านโอลิมเปียกอสครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 60%นัดล่าสุดโอลิมเปียกอสเปิดบ้านชนะเลเมียมา 4-1 ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 4 ครั้ง เกมเยือนของโอลิมเปียกอส 9 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 55.6% ครับโดยนัดล่าสุดนอกบ้านครับโอลิมเปียกอสบุกไปเสมอกับอาริสซาโลนิกามา 1-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าจากพรีเมียร์ลีกภายใต้การนำทีมของอูไนเอเมรี่ครับต้องบอกเลยว่ากำลังพาลูกทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยหรู ไม่แพ้ใครมา 6 นัดซ้อนรวมทุกรายการครับ แต่ล่าสุดก็มีปัญหานะครับเรื่องตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บถาโถมเข้ามาไม่หยุดครับล่าสุดต้องสังเวยเอมิเลียโนมาติเนสนายทวารมือหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับสมทบกับพวกยูลี่ตีละมอง และก็ตัวเจ็บอื่นๆอีกหลายรายเลยทีเดียวครับด้านการจัดทัพในวันนี้น่าจะลงเล่นตามระบบ 4-4-1-1 ครับ ส่วนการจบสกอร์ในวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของโอลีวัตกินส์ลงล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้า และจะใช้โรบินโอเซนและมูซาเดียบีคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังต่อไปครับ ส่วนทางฝั่งโอลิมปิกอสครับผู้มาเยือนจากประเทศกรีซผลงานโดยรวมถือว่าดูดีครับ หลังจากไม่แพ้ใครตลอด 7 นัดที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็ต้องยกเครดิตทั้งหมดให้กับกุนซืออย่างโคเซ่ลุยส์เมดิเลบานะครับที่พาทีมมาถึงจุดนี้ได้สำเร็จครับ แต่ด้านความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้มีเรื่องให้กวนใจเล็กน้อยครับ เพราะว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานอันเดรสเอนตอยกองหลังและโจจอสมาซูรัสปีกตัวรุกที่ติดโทษแบนครับด้านการจัดทัพน่าจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 ครับ โดย 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางพานาโจโอติสเรซอส เดนิเอลโพเดนส์และอายุบเอลคาบีลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ตามระเบียบครับ เรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งบอกเลยนะครับว่าชื่อชั้นและขุมกำลังของโอลิมปิกอสเป็นรองทุกประการครับแถมยังต้องออกไปเยือนอีกต่างหากทำให้วันนี้พวกเขาเสียเปรียบหนักเข้าไปอีกครับทำให้วันนี้พี่เป้งมองว่าแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ได้เปรียบกว่าทางทีมเยือนเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะอุ่นใจมากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกอสได้อยู่ที่2-0ไม่ก็3-1ครับ ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกหนึ่งคู่ตอนตี 2ครับ ฟิออเรนติน่าพบกับคลับบรูซที่สนามสตาดิโออาร์ติโมฟรังคีครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 30%นัดล่าสุดฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเอาชนะซัสโลมาแบบขาดลอย 5-1 ครับทำเงินไปได้ 3 ครั้งเสียไป 7 ครั้ง เกมเหย้าของฟิออเรนติน่า 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 40%โดยนัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปฟิออเรนติน่าเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะซัสโลมา 5-1 ครับ ส่วนทางด้านคลับบรูซครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดดูดีเลยทีเดียวครับ เก็บชัยชนะไปได้ 8 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 win rate อยู่ที่ 80%นัดล่าสุดคลับบรูซบุกไปชนะราซิ่งเก้งมา 3-0 ครับ การทำเงินเข้าวินไป 8 ครั้ง เสียไป 2 ครั้งครับ เกมเยือนของคลับบรูซ 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40%โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับคลับบรูซเพิ่งบุกไปชนะราซิ่งเก้งมา 3-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับ เจ้าบ้านฟิออเรนติน่ายังคงไม่สามารถใช้งานโรนัลโดมันดราโกล่านะครับห้องเครื่องคนสำคัญที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ ขณะที่แนวรุกอย่างเอมบาลาเอนโซลาก็ถอนตัวออกไปจากเกมนี้ด้วยเหตุผลส่วนตัวครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ พร้อมลงสนาม คาดว่าจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับวางอันเดรเบลอตติ ปักหลักยืนหน้าล่าสกอร์ครับ โดยมีจาโคโม บานาเบนโตรายืนกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนคลับบรูซครับวันนี้ยังไม่พร้อมใช้บริการของซิมองเบนโยเล่ที่ยังไม่ฟิตสำหรับนัดนี้ครับเช่นเดียวกับอันเดรสคอฟโอเซนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนนอกนั้นก็พร้อมรบตามระบบ 4-3-3 ครับโดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางมิเชลสโครัส อันโตนิโอนูซาและติอาโกลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ครับมาดูราคากันหน่อยครับสำหรับคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าต่ออยู่ครึ่งลูกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับบอกเลยว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีพอสมควรครับโดยสามารถเก็บชัยชนะได้ 3 นัดจาก 4 นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการและยังไม่แพ้ใครในบ้านในรายการนี้ต่อเนื่องกันมา 6 เกมติดต่อกันครับส่วนทางฝั่งคลับบรูซครับผลงานก็ยอดเยี่ยมเช่นกันครับกับสถิติที่เก็บชัยชนะมาได้ 7 แมตช์รวมทุกรายการครับแต่วันนี้ต้องบุกมาเจอฟิออเรนติน่าที่มีภาษีดูดีกว่านะครับน่าจะเป็นงานยากไม่น้อยเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกครับพี่เป้งก็เลยขอเทใจไปทางฝั่งเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางฟิออเรนติน่าชนะครับบรูซอยู่ที่1-0ไม่ก็2-1ครับ บอลในศึกโปแลนด์ครับตอน 3 ทุ่มครับโปคอนเซซินพบกับวิลล่าคราครอฟฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโปคอนครับชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 20% โดยนัดล่าสุดโปคอนบุกไปเสมอกับจานกิโลเนียเบลิสต็อก2-2 ครับการทำเงินเข้าวินไป 4 ครั้งเสียไป 6 ครั้งครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนวิลล่าคราครอฟ 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 40% ครับโดยล่าสุดวิลล่าคราครอฟเปิดบ้านเอาชนะโปตเบสคิเซียคิสโซเบียล่ามา3-1ครับการทำเงินเข้าวินไป 5 ครั้งเสียไป 5 ครั้งครับเกมเยือนของวิสลาคราครอฟ 8 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 37.5% ครับโดยนัดล่าสุดวิสลาคราครอฟบุกไปเสมอกับเรโซเวียอาเซซอฟมา1-1ครับสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านโปคอนเซซินครับสภาพความพร้อมในวันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่พร้อมหน้าครับไม่ว่าจะเป็นพีโอตอร์เบรดดอร์เออร์เนสเดียนโชและทีทัสมาลาซิอุสก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับส่วนทางฝั่งวิสลาคาครอฟนะครับวันนี้สภาพทีมก็สมบูรณ์เช่นกันครับไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้หนักใจอะไรครับโดยผู้เล่นตัวหลักก็ยิงอยู่บนพร้อมหน้าครับไม่ว่าจะเป็นอังเคลโรนาโดคาสเปอร์คูดาและโจเซฟคอลลี่ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับมาดูราคากันหน่อยครับคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านโปคอนเซซินต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าศักยภาพของนักเตะแล้วก็ระบบของทีมค่อนข้างดูดีกว่าทีมเยือนอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองน่าจะกุมความได้เปรียบกว่าทางทีมเยือนมากอยู่พอสมควรครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทางโปคอนเซซินต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นโปคอนเซซินชนะวิสลาคราครอฟอยู่ที่2-1ไม่ก็3-1ครับ เดนมาร์กดิวิชั่น 1 ตอน 5 ทุ่มครับซอนเดจายสกี้พบกับเฟเดริเชียที่สนามซิดแบงค์พาร์คครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านซอนเดจายสกี้ 22 นัดชนะไป 15 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ 3 นัดประตูได้เสียทำได้ 58 เสียไป 24 มี 49 แต้มอยู่อันดับ 2 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 68.2% ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเฟเดริเชียครับ 22 นัดชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ 5 ประตูได้เสียทำได้ 34 เสียไป 27 มี 35 แต้มอยู่อันดับ 4 ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 40.9% ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของซอนเดอร์ใจสกี้ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 60% ครับโดยนัดล่าสุดซอนเดอร์ใจสกี้บุกไปชนะโคดิ้งมา3-0ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับเกมเหย้าของซอนเดอร์ใจสกี้ 8 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 2.5% ครับโดยนัดล่าสุดในบ้านซอนเดอร์ไจสกี้เปิดบ้านเสมอกับเวนซิเซลมา0-0ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเฟเดเรเชียครับ10 นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้4 win rate อยู่ที่ 40% ครับนัดล่าสุดเฟเดเรเชียเปิดบ้านเอาชนะอัลบอกมา2-1ครับทำเงินไปได้4ครั้งเสียไป6ครั้งเกมนอกบ้านของเฟเดเรเชีย10 นัดหลังสุดชนะ5เสมอ1แพ้4อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านเฟเดเรเชียบุกไปชนะโฮโบรมา2-1ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน10 นัดหลังสุดบอกเลยว่าสูสีครับซอนเดอร์ไจสกี้ชนะไป6นัดเฟเดเรเชียชนะไป4นัดนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันครับเป็นทางด้านซอนเดอร์ไจสกี้บุกชนะเฟเดเรเชียมา2-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้ครับน่าจะเลือกใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่ถล่มโคดิ้งมา3-0ลงสนามทั้งหมดนะครับน่าจะเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่3ประสานในด้านหน้าก็จะวางมัสแอคเกอร์คริสตัลมานีอิงกาซอนและโคเซกาเยกอสนะครับก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับส่วนทางด้านเฟเดเรเชียทีมเยือนครับในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานเวเดมาบิกโซนายทวารที่เจ็บอยู่นะครับส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอยู่ในสภาพพร้อมทั้งหมดน่าจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับแนวรุกจะให้คริสเตียนกาเมกาดกุสตาฟมาคุเซนและเอเมริโอซิมอนเซนนะครับบันเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างเฟเดริกคาสเตนเซนครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้เป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับสำหรับคู่นี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าจะสู้กันสมศักดิ์ศรีอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทั้ง2ทีมมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันครับผลงานดีทั้งคู่เลยเรทราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้เป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกพี่เป้งแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมรองเฟเดเรเชียน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าในนัดนี้ทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่1-1ไม่ก็2-2ครับ บอลในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 หรือ AFC Champions League U23 ตอน 4 ทุ่มครึ่งครับทีมชาติอิรัก U23 พบกับทีมชาติอินโดนีเซีย U23 ครับมาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับทีมชาติอิรัก U23 ชนะ 6 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 60% ครับโดยนัดล่าสุดทีมชาติอิรัก U23 แพ้กับทีมชาติญี่ปุ่น U23 มา0-2ครับการทำเงินเข้าวินไป 3 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับส่วนทางด้านทีมชาติอินโดนีเซีย U23 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 อัตราการชนะอยู่ที่ 30% ครับนัดล่าสุดทีมชาติอินโดนีเซีย U23 แพ้ให้กับทีมชาติอุซเบกิสถาน U23 มา0-2ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับทีมชาติอิรัก U23 ไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่พร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นอาลียาซิมซาเลมอาเมดและอาลีบาซิมโมฮัมเหม็ดก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับส่วนทางด้านทีมชาติอินโดนีเซีย U23 ในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานบริสกี้รีโด ที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามได้นะครับส่วนนอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-3 ครับสามประสานในด้านหน้าก็จะวางวิตันซูเลมาน รามานานซานันตาและมาเซเลโนเฟเดสันลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางทีมชาติอิรัก U23 เป็นฝ่ายต่ออยู่ปปครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบลูกครึ่งสำหรับคู่นี้นะครับพี่เป้งมองว่าทีมชาติอิรัก U23 มีมาตรฐานการเล่นแล้วก็ศักยภาพของนักเตะที่ดูดีกว่าทางทีมชาติอินโดนีเซีย U23 นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ทางทีมชาติอิรัก U23 เป็นฝ่ายต่ออยู่ปปครับแนะนำว่าให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดเลยครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วสกอร์ที่ออกมาทีมชาติอิรัก U23 น่าจะชนะทีมชาติอินโดนีเซีย U23 ได้อยู่ที่2-1 ไม่ก็3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับใครอยากได้ทุนไปเล่นแบบฟรีๆครับทายผลบอลเข้ามาเลยครับสำหรับคู่ของเชลซีพบกับสเปอร์ครับคอมเมนต์ทายผลบอลเสร็จแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอส่งรูปเข้าไปในกลุ่มไลน์9เปงเพื่อยืนยันตัวตนด้วยนะครับอย่าลืมตัว at sign นำหน้าด้วยนะครับมาสรุปกันหน่อยครับสำหรับบอลในวันพฤหัสที่2พฤษภาคม2567ทั้งหมด8คู่ครับคู่แรกพี่เป้งให้รองสเปอร์ที่ปปคู่ที่2ให้เลเวอร์คูเซ่นต่อปปครับคู่ที่3ให้อตาลันตาคู่ที่4ให้แอสตันวิลล่าต่อลูกควบลูกครึ่งคู่ที่5ให้ฟิออเรนติน่าต่อครึ่งลูกคู่ที่6ให้โปคอนเซซินต่อครึ่งควบลูกคู่ที่7รองเฟเดริเซียที่1ลูกและคู่ที่8ให้ทีมชาติอิรัก U23 ต่อปปครับเพื่อนๆคนไหนอยากมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูนะครับแบบบวกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกบอกเลยครับว่ามีทางเดียวครับคือแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันที่ไลน์แอด9เป้งครับพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าใครสะดวกแอดแบบ QR code ก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะตอนนี้ครับในกลุ่มไลน์ของพวกเราทำกำไรให้เพื่อนๆแบบไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับเชื่อถือได้ครับมีสถิติให้ดูครับแอดมากันเยอะๆนะครับมาเป็นครอบครัวด้วยกันกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับส่วนวันนี้ใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆจะบวกรวยๆกันทุกคนเลยครับสวัสดีครับ